สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวที่รับชมคลิปของบ่าวมิตร Story เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวมิตรก็ มีคลิปดีๆพี่น้องมาฝาก พี พี เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือ ไอเดียของคนไทยเนาะสร้างรถไฟ รถไฟไทยทำเนาะพี่น้องเนาะก็ไอเดียของคนไทย คิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็สร้างเองสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ พัสดุอุตสาหกรรมก็เป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโอ้โหคนไทยเก่งมากๆนะครับท่านผู้ชมครับนะ นี่แหละบ่แม่นว่าคนไทยเนี่ยคิดค้นแบบว่าเพิ่นเก่งอีหลีเนาะพี่น้อง เพิ่นเก่งอีหลีนะ สร้างรถไฟเองหยังเองคิดไอเดียขึ้นขึ้นมาเองเนาะคนไทยเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับท่านผู้ชมครับนะ มาเบิ่ง รถไฟของคนไทยคิดค้นขึ้นมาเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสร้างขึ้นมาเองนะข้างในจะหรูหราส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นมันก็ขออนุญาตตั้งช่อง ที เอ็น เอ็น เนาะ ที่จะไม่มีมารีแอคชั่นต่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นนะพี่น้องเนาะไปไปรับชมนำกันกับบามิดเลยท่านผู้ชมครับนะ
ดีชวนคุณผู้ชมไปร่วมชื่นชมไอเดียสุดเจ๋งนะคะของทางสจลที่ได้ออกมาเผยโฉมรถไฟโดยสารต้นแบบรถไฟไทยทำภายใต้ชื่อรถไฟสุดขอบฟ้านะคะคุณผู้ชมที่ออกแบบแล้วก็ผลิตโดยคนไทยที่สำคัญใช้วัสดุและก็อุตสาหกรรมภายในประเทศโดยได้มีการส่งมอบให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วด้วยว่าแต่ภายในจะหรูหราและทันสมัยอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมสุดยอด
คันแรกของไทยกับรถไฟรุ่นสุดขอบฟ้าเป็นรถไฟโดยสารต้นแบบที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยจนเกิดเป็นรถไฟไทยทำที่หรูหราทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียนมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยและระบบอำนวยความสะดวกและ entertainment ที่ครบครัน รองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่า รถไฟไทยทำสุดขอบฟ้าเป็นรถไฟโดยสารต้นแบบผลงานจากการวิจัยและพัฒนาโดยทีมวิจัยสจลภายใต้โครงการวิจัยการพัฒนารถไฟโดยสารต้นแบบรถไฟไทยทำด้วยทุนสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข ภายใต้แผนงานกลุ่มระบบคมนาคมแห่งอนาคตร่วมกับกิจการร่วมค้าไซโนเจนปิ่นเพชรจำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์สมยศเกียรติวณิชวิไลคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สจลเป็นหัวหน้าโครงการและมีการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์เพื่อยกระดับการให้บริการทางรถไฟแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
เป็นส่วนของนักวิจัยนะทางสจลเนี่ยเราเราดำเนินการเราทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับรถไฟมาเป็นเวลานานแล้วนะครับก็ร่วมไม้ร่วมมือกับทางภาคอุตสาหกรรมทางการรถไฟ แล้วก็เลยมีการพูดคุยกับทางในส่วนของภาครัฐนะฮะทั้งในส่วนของสอวช ก็ดีนะฮะบพขก็ดี เพื่อที่จะสนับสนุนทุน แล้วก็ทำให้เกิดงานวิจัยสร้างโบกี้โดยสารที่เป็นแบบ super luxury train เลย ถือว่ามันมันพรีเมียมสุดๆแล้ว มันจะทำให้เลยเกิดความเชื่อมั่นว่าถ้ามันเป็นระดับรองลงมาเนี่ยคนไทยทำได้แน่นอนนะครับ
โครงการวิจัยและพัฒนารถไฟโดยสารต้นแบบ มีวัตถุประสงค์ในการผลิต เพื่อเป็นการลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ตามนโยบายไทย First ไทยทำ ไทยใช้ คนไทยต้องได้ก่อน
จุดเริ่มต้นที่มาคิดว่าจะทำโบกี้เนี่ยนะฮะแล้วก็มีการดีไซน์มีการอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ส่วนที่สร้างจริงๆเนี่ยเราใช้เวลาแค่ประมาณปีเดียวนะฮะปีเศษๆนะฮะเพราะฉะนั้นรถไฟคันนี้ตั้งแต่เริ่มเคาะว่าจะสร้างรถไฟตั้งแต่รับทุนมาแล้วก็ใช้เวลานะฮะประมาณเริ่มต้นประมาณสองปีได้ ขบวนการในการก่อสร้างที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยมันจะเกิดงานขยายตัวอีกมากนะฮะเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่คนไทยทำกันขึ้นมาจริงๆนะครับ
โบกี้รถไฟสุดขอบฟ้าประกอบด้วย โครงสร้างตัวรถชนิดโครงข้อแข็ง สาม มิติ ร่วมกับโครงสร้างเปลือกบาง และระบบโครงสร้างเชื่อมต่อกับแคร่ไฟฟ้า เป็นตู้รถไฟความยาว ยี่สิบห้า เมตร กว้าง สอง เมตร แปดสิบ เซนติเมตร แบบ Luxury Class ยี่สิบห้า ที่นั่ง มีที่นั่ง สอง ประเภท ชนิด Luxury Class สิบเจ็ด ที่นั่ง และ Super Luxury แปด ที่นั่ง ใช้วัสดุและอุตสาหกรรมภายในประเทศร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง โครงสร้างตัวรถน้ำหนักเบาลงร้อยละ ยี่สิบสอง และพัฒนาแคร่รถไฟฟ้าให้ทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาต้นทุนถูกกว่าการนำเข้าร้อยละ สามสิบ ต่อตู้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวมูลค่าสูงผ่านระบบราง เป็นต้นแบบให้บริการรถไฟระยะ สองร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร สร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมการผลิต และสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมระบบราง ตลอดจนห่วงโซ่การผลิตของไทย เกิดการพัฒนาหน่วยงานวิจัยที่มีศักยภาพในการวิจัย ทดสอบ รับรอง ให้คำปรึกษาการผลิต และยังเป็นการรวมทรัพย์สินทางปัญญาเอาไว้ทั้งหมดถึง เจ็ด ผลงาน จุดเด่นของรถไฟไทยทำสุดขอบฟ้า มีความพิเศษและหรูหรา ที่นั่งภายในรถเหมือนกับที่นั่งในเครื่องบินชั้นธุรกิจ และชั้น First Class ในรถไฟความเร็วสูง เมื่อเดินเข้าไปภายในตัวรถจะเป็นที่เก็บกระเป๋าสัมภาระ ได้นำเทคโนโลยี Infotainment ที่ทันสมัยเข้ามาประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกที่นั่งมีจอภาพส่วนตัวให้บริการด้านความบันเทิง และสั่งอาหาร ที่นั่งเป็นเบาะนวดได้ และมีระบบดูแลความปลอดภัย มีระบบห้องน้ำสุญญากาศ และสิ่งอำนวยความสะดวก ทางขึ้นรถไฟได้รับการออกแบบเพื่อรองรับการใช้งานของผู้พิการ ทั้งนี้ตัวรถใช้ความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โครงการวิจัยการพัฒนารถไฟโดยสารต้นแบบ รถไฟไทยทำ เป็นการออกแบบและผลิตขึ้นภายในประเทศ เพื่อเป็นต้นแบบและลดงบประมาณในการนำเข้า ยกระดับการบริการ สร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักวิจัย ผู้พัฒนาด้านต่างๆของประเทศ ออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานของการรถไฟแห่งประเทศไทย ผ่านการทดสอบ ตรวจสอบทุกระบบ ทุกขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อย ใช้ต้นทุน สามสิบสอง ล้านบาท ปัจจุบันได้ส่งมอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อประเทศต่อไป และนี่ก็คือรถไฟไทยทำรุ่นรถไฟสุดขอบฟ้าฝีมือคนไทยนะคะหรูหราแล้วก็ทันสมัยจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ
โอ้โหพี่น้อง กาบ่าวมิตรก็เห็น อ่าฝีมือของคนไทยนะพี่น้องเนาะเก่งมากๆคนไทยนี่แบบว่า บ่าวมิตรเห็น อ่า ภายในของรถไฟนะพี่น้องเนาะก็หรูหรามากๆเลยแล้วก็แยก อ่าหม่องที่ ผู้พิการนะพี่น้องเนาะแยกชัดเจนเลยพี่น้องเลยแล้วก็ถือว่า ไอเดียสุดเจ๋งเลยเนาะสิ่งสำคัญนะพี่น้องเนาะลดต้นทุนมากๆเลยนะเพราะว่า อ่า พัสดุ อุตสาหกรรมก็เป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผลิตในประเทศไทยหมดทุกอย่างเลยพี่น้องเนาะถือว่าไอเดียสุดยอดนะพี่น้องเนาะ อ๋อคนไทยเก่งดีนะท่านผู้ชมครับนะ อ่ะท่านผู้ชมครับมาเม็ดกาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมครับถ้ามาเม็ด อ่าถ้า เอฟ ซี ชื่นชอบคลิปของมาเม็ดดีเอ็กซันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้มาเม็ดนะครับพอให้ มาเม็ดมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ